<laughs> เย้ จริงๆจะบอกว่า ห้างนี้เป็นห้างที่เดินบ่อยมากนะครับในช่วง อะไรนะ อะไรนะ มาเดินบ่อยจริงๆเพราะว่าสมัยก่อนตอนที่เรียนมหาลัยนะครับ อันนี้เราอยู่ไหนเหรอ ใช่นี่ใช่แล้ว สมัยก่อน ใช่ ตอนแต่ก่อนเรียนที่ อยู่องครักษ์ครับ อยู่องครักษ์แล้วก็จากองครักษ์ครับ เวลาหนีเรียนเนี่ย ก็จะมาที่นี่ ไม่ใช่เราเล่นเวลาไม่มีเรียน ก็จะมาที่นี่นะครับแล้วก็สมัยก่อนพูดถึงสมัยก่อนเนี่ย สนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆก็จะพาเรานั่งรถเขียวมา เป็นรถแบบรถบัสที่เขา จ่ายเงินประมาณ15 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ จากนครนายก มาที่นี่ สองแถว Two row bus ทำไมอ่ะ ลุงป่องขอไฟแช็กหน่อยครับ ขอไฟแช็กหน่อยครับ นี่มันใครเนี่ยครับ ทุกคนย่อมมีอดีตนะครับ โอ้ my god นี่มันผลึกแบบ มันพัฒนาขึ้นไปทุกวันทุกวัน <laughs> โอ้โห วันนี้ก็แอบเข้าไปดูใน Twitter นะครับ เห็นเต็มเลย รู้สึกว่าแบบ เป็นวันนี้แหละที่แบบ ไม่เล่นดีกว่า รอให้มันไหลลงไปเรื่อยๆ สวัสดีนะครับทุกคน อ๋อ นี่เรือน fan art เหรอครับ เรือนช่างศิลป์หรือเปล่าทำไมภาพสวยจัง ต้องขอบคุณนะครับ เรือนทุกเรือนเลยนะครับที่ ทำแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็มอบให้กับ พวกเรานะครับ แล้วก็ เหมือนเป็นตัวแทนของ PFC อย่างวันนี้เนี่ยผมก็ได้ยินมาว่ามี PFC จำนวนหนึ่ง ทำความดีด้วยการบริจาคโลหิตใช่ไหมครับ ปรบมือให้หน่อย อันนี้คือดีมากจริงๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ ทำเพื่อสังคมนะครับ แล้วก็ รวมตัวกันทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากๆเลย เสียดายที่ ช่วงนี้อาจจะบริจาคไม่ได้นะครับ เพราะว่านอนน้อย